ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับตลอดจนแฟนๆทาง YouTube นะครับ หรือว่าทุกช่องนะฮะที่ติดตามรับฟัง นะครับ หรือว่าชมรายการของผมนะเอกแม่สาย หรือว่า Amulet MS นะครับ ครับ ก็ วันนี้นะฮะมีพระอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระสมเด็จ นะครับ วันนี้พอดีไป สนามพระที่แม่สายนะครับ แล้วก็ไปเจอพระ องค์หนึ่งนะครับ ก็เลยตัดสินใจเช่ามานะฮะเช่ามานะครับ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ครับพระองค์นี้เป็นวรรณะที่ดีมากเลยนะฮะ เนี่ยดูด้านหลัง นะครับ ดูด้านหลังแล้วก็ดูด้านข้าง นะครับ ด้านข้าง นะฮะ ครับที่ตั้งใจเช่ามานะฮะเช่ามาครับ เพื่อที่จะให้ท่านได้ชมนะครับ ว่า พระองค์นี้นะครับ ผิด ปกติอย่างไร นะครับ บางท่านนี้อาจจะไม่รู้นะครับและท่านที่รู้แล้วต้องขออภัยนะฮะ ครับสังเกตนะฮะประการแรกเลยเราก็เห็นนะครับว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จ นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะฮะ เนี่ยถ้าดูให้ดีนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก นะฮะ ครับ เรารู้แล้วนะว่าพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ พิมพ์ใหญ่เนี่ยนะฮะ แล้วทำไมรู้ว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนี่ยสังเกตนะมีเส้นผ้าทิพย์ นะครับ ก็เลยจัดว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะฮะ ครับทีนี้ก็มาดูเส้น ซุ้มครอบแก้วนะฮะ ครับด้านนี้นะฮะมีการตัดหรือว่าเส้นบังคับพิมพ์ที่หนานะครับ หนาจะตั้งแต่ด้านล่างขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ ตรงมาด้านนี้นะฮะ แล้วก็จะลงมานี่นะครับ แล้วก็จะมาชิดด้านนี้นะฮะแล้วก็จะจางหายตรงช่วงหัวไหล่ นะครับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติของพระแท้ หรือว่า คุณสมบัติของพระสมเด็จ วัดระฆัง 100% เลยนะครับ ถ้าเรามาดูมิตินะฮะ ก็ แทบจะไม่ผิดเลยนะฮะ มิติพระองค์นี้ดีมาก นะครับ สังเกตว่า ด้านนี้นะครับ มิติด้านนี้นะฮะด้านนอกเนี่ยนะฮะจะสูงกว่าด้านใน นะครับ ด้านนี้ก็จะสูงกว่าด้านนี้ นะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ ก็จะสูงกว่าด้านนี้ นะครับ ซึ่งเป็นพระที่มีมิติมากนะครับ มิติมากจริงๆนะครับ ถ้าหากว่าท่านที่ ดูไม่เป็นหรือว่า ศึกษาไม่เป็นนะครับ ก็ไม่รู้นะฮะว่าพิมพ์พระเป็นอย่างไรนะครับ ก็ต้องคิดว่าพระองค์นี้เป็นพระแท้ นะฮะ ครับแต่ส่วนตัวผมแล้วคือผมว่าองค์นี้เก๊ นะครับ ถ้าใครว่าแท้ก็ มาบูชาต่อได้นะครับ ผมคิดไม่แพงฮะโอนเงินมา1,000 นะครับ เดี๋ยวผมส่งให้ นะฮะ สังเกตให้ดีนะครับ ด้านในนะครับร่องด้านในมีมิตินะเนี่ย เป็นทิวขึ้นมานะครับ เนี่ยเป็นทิวขึ้นมา เหมือนพระจริงทุกอย่างนะครับ เหมือนพระสมเด็จแท้ทุกอย่างเลย นะครับ เกศก็ นะฮะขึ้นมาสะบัดนิดๆเห็นไหม นะครับ ใบหน้าก็เป็นผลมะตูมนะครับ มีใบหูตรงนี้ด้วยนะฮะ มีคอด้วย นะครับ มีลำคอด้วยนะหัวไหล่ก็ด้านนี้ก็สูงนะครับ เห็นไหมนะฮะ แล้วก็หัวไหล่ด้านนี้นะครับ จะแคบนะครับ เนื้อด้านนี้จะเยอะกว่าเห็นไหม นะครับ เป็น อกผายไหล่ผึ่งนะครับ อกด้านนี้จะสูงกว่าด้านนี้ด้วยนะด้านนี้จะสูงนะครับ ด้านนี้จะต่ำ นะฮะร่องแขนด้านนี้จะสูงกว่าเห็นไหมนะฮะสูงกว่าด้านนี้นะครับ เหมือนกับ พระสมเด็จแท้ๆนะฮะทุกประการเลย นะครับ นะฮะเหมือนเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ดูการทอดแขนนะฮะด้านนี้จะค่อนข้างจะตรงด้านนี้จะโค้งลงมานะครับ แล้วก็มาจับไปตรงนี้นะครับ มีเส้น นะฮะผ้า พาดตรงหัวเข่าด้วยนะครับ ขัดสมาธิเพชรนะฮะดูเท้านะครับยื่นออกมานะซึ่งตรงกับข้อศอกด้านนี้ นะครับจะเห็นรอยเท้าชัดเจนเลยนะครับ ชัดเจนมาก นะฮะ ชัดเจนมากเลยนะครับซุ้มหนานะฮะ ซุ้มหนานะครับ นะดูนะ ครับ พระองค์นี้นะฮะผมคิดว่าอาจจะมีการทำขึ้นมานะครับ ประมาณ เกือบเกือบ100 ปี หรือว่าประมาณ50 ปีกว่าๆนะครับ ดูการยุบนะฮะ ของซุ้มครอบแก้วนะครับ จะเริ่มมีแล้ว นะครับ แล้วก็วรรณะนะครับ หรือว่าผิวของพระนะใกล้เคียง นะฮะใกล้เคียงมาก นะครับใกล้เคียงมากจริงๆ นะสังเกตชายผ้าทิพย์นะครับชายผ้าทิพย์นะครับ ถ้าพระ นะที่ เคยเห็นมานะครับจะมีการโค้งมนมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะ เว้าลงนิดหนึ่งนะเว้าลงนี้นิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะเชิดขึ้นมานะครับเชิดขึ้นมาเกือบชิด หัวเข่าด้านนี้นะครับเนี่ยชิด น่องด้านนี้นะครับ เกือบชิดนะครับแล้วก็จะโค้งลงมาแล้วก็มาวกลงที่ฐานหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีการโค้งขึ้นแล้วก็ยุบมาตรงนี้นิดหนึ่ง นะครับเส้นผ้าทิพย์นี่ก็จะแผ่วเบานะฮะองค์นี้ก็แผ่วเบา นะครับถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากนะฮะ แล้วก็ฐานที่หนึ่งเนี่ยนะฮะตรงนี้จะลึกเห็นไหม ร่องนี้จะลึกนะครับ ร่องนี้จะตื้น นะครับ ทำได้เหมือนมากจริงๆนะฮะ ส่วนฐานที่สองนะครับหรือว่าเรียกว่าฐานสิงห์เนี่ยนะฮะ นะหรือว่าขาสิงห์เนี่ยนะครับดูดินะฮะ นะ ถ้าแท้ๆนี่นะ จะเป็น เหลี่ยมที่คมนะครับแล้วก็จะ เข้ามาตรงบริเวณนี้นะครับจะมี รอยหยักอยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับเนี่ยจะเฉียงลงมานะครับจะเฉียงลงมาตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีรอยหยักลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็มีขาสิงที่สวยงามนะครับ องค์นี้ก็เป็นองค์ที่มีขาสิงที่สวยงาม อีกองค์หนึ่ง นะฮะ ถ้ามาดูฐานที่สามนะฐานล่างสุดเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นเป็น แท่งสี่เหลี่ยมที่สวยงามนะครับด้านนี้ก็ตรงนะฮะด้านนี้ก็ออกเฉียงนิดนึงนะครับ ถ้าสังเกตให้ดีนะฮะเนี่ยนะตรง ปลายของ ฐานนะครับ ปลายตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีติ่งนิดนึงเห็นไหม นะครับเป็นการล้อพิมพ์ที่สวยงามมากนะฮะ แล้วก็มีการยุบนะครับยุบตรงกลางเนี่ยแบบธรรมชาติเห็นไหม นะครับยุบตรงกลาง ฐานหมอนเนี่ยนะแบบธรรมชาติมากเลยนะครับ นะฮะ ดูดิฮะสวยงามมากเลยนะครับ ถ้าว่าท่าน ไม่เคยเห็นจริงๆเนี่ยไม่เคยเห็นพระมาก่อนเนี่ยนะครับอาจจะหลงนะครับ อาจจะเข้าใจว่าเป็นพระแท้ นะครับ ถ้าว่า คนที่เขาเป็นเนี่ยนะเขาดูถนัดเนี่ยนะครับเขา คงไม่จับมา วันนี้เนี่ยผมตั้งใจจะจับมานะครับ จะเช่าบูชามานะฮะเพื่อที่จะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับ ว่าการ สร้างพระ นะครับ เดี๋ยวนี้เขามีการทำได้เหมือนมากนะครับ เหตุที่ไม่เหมือนเพราะอะไรรู้ไหม นะครับ ผมว่าการแตกของพระนะครับ นะฮะมันเป็นการแตกที่ผิดปกติ นะครับ คือการแตกที่ใหญ่นะฮะ เหมือนกับพระนำไปอบ นะฮะ เร่งให้แตกเร็วกว่าเดิม นะครับ เลยทำให้รอยแตกของพระเนี่ยนะฮะ ไม่ธรรมชาติ นะครับ ถึงมีการ แตกแบบ เป็นท่อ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 นเหมือนก็จริงนะครับ แต่พระองค์นี้นะฮะ เป็นการสร้างล้อพิมพ์ที่ ใกล้เคียงความจริงมาก นะครับ ผมก็เลย นำมาให้ท่านได้ชมนะครับ ว่า เดี๋ยวนี้เขา นะฮะสร้างผ้าได้ ใกล้เคียงมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับ เนี่ยด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ สมเด็จนะฮะ ด้านหลังนี่จะไม่ค่อยแตกนะฮะ แล้วก็จะมีหลัง เป็น จำพวกหลังกระดานนะครับ หลังสังขยานะฮะ หลังแบบ ไม้กระดานกดนะครับ หรือว่าเป็นหลังเรียบ นะครับ แต่การแตกของผิวนะครับไม่ขนาดนี้นะฮะ แบบนี้ถือว่าเป็นการแตกไม่ใช่แตกแบบ ลายสังคโลกทั่วไปนะครับ นะผมก็เคยทำคลิปให้ดูหลายครั้งแล้วนะฮะก็ลองย้อนไปอ่านไปดูได้นะครับว่าการแตกแบบสังคโลกเป็นอย่างไรนะฮะ แม้กระทั่งด้านหน้านะครับ การแตกแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นการแตกแบบ เร่งให้แตกนะครับ ก็เลยทำให้พระนะครับดู ไม่ธรรมชาตินะครับ ถ้าพระที่ทำได้อายุเนี่ยนะฮะ ในรอยแตกเนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้กล้องนะฮะ 1000x หรือว่า 1600x เนี่ยนะมองเข้าไปนะจะเห็นแคลเซียมแคลไซต์นะครับ ปกคลุมเป็นเนื้อเดียวกันจะขาวปลื้นนะเหมือนกับ ก้อนน้ำแข็งหรือว่าหิมะเลยนะครับ นะแต่วันนี้ผมไม่ได้ส่องให้ดูนะครับ ก็มารีบทำให้ ให้ท่านได้ชมกันนะครับ ว่าพระองค์นี้นะครับ นะ มีรูปร่างที่ใกล้เคียงนะฮะ แล้วก็เป็นพระที่ เหมือนมาก นะครับ การที่เราจะไปเช่ามาแบบนี้นะฮะ ถือว่า เป็นการที่เราเสี่ยงนะครับ แล้วก็ ถ้าเราไม่รู้เนี่ยอาจจะ บูชามาด้วยราคาที่ค่อนข้างจะสูงนะฮะ เราอยากได้เราก็ต้องเอา นะครับ แต่ นะฮะ เดี๋ยวนี้ราคาพระสมเด็จนะครับ นะตามท้องตลาดทั่วไปนี้ตกลงมามาก นะครับ บางคนนี่ไม่หยิบเลยนะฮะไปดูตามห้างตาม ร้านต่างๆนี่ไม่หยิบเลยนะครับ เนื่องจาก ดูไม่เป็น แล้วก็ไม่เข้าใจ นะครับ ส่วนมากจะดูพระสมเด็จไม่เป็นกัน นะฮะถึง 80-90% นะครับ บางท่านก็ดูเป็นแต่ไม่มั่นใจนะฮะว่าพระสมเด็จเป็นอย่างไร นะครับ เนื้อเป็นอย่างไรเนี่ยนะฮะ 90% นะครับ ดังนั้น การที่จะนำเงินนะครับ ไปซื้อพระสมเด็จเนี่ยนะฮะผมว่า นำไปซื้อลอตเตอรี่อาจจะดีกว่า นะครับ มีโอกาสที่จะถูกมากกว่า ได้สมเด็จ แท้ๆอีกนะครับ การที่ จะ ได้สมเด็จแท้ๆนั้นนะครับ เราต้องมีความรู้หลายอย่างนะฮะ อาศัยโชคด้วยนะครับ แล้วก็ ต้องอาศัยแบบพระนะฮะต้องมีเจ้าของด้วย นะครับ ดังนั้น บางท่านก็เข้าใจว่าพระสมเด็จมีเยอะ นะครับ แต่ในความส่วนตัวนะครับของผมนี่คิดว่าพระสมเด็จนะครับมีไม่เกิน 50,000 องค์นะครับ เพราะว่า พระ สมเด็จพระยันโตเนี่ยนะฮะท่านเป็นสมเด็จได้ไม่กี่ปีนะฮะตั้งแต่ปี 2507 จนถึง 2515 นะฮะขออภัยฮะ 2407 นะครับจนถึง 2415 นะครับ ก็ได้แค่ 7-8 ปีนะฮะ 7-8 ปีในการสร้างพระเนี่ยผมว่าไม่ถึง 50,000 แน่นอนนะครับ บางท่านก็บอกว่าพระสมเด็จมีอย่างน้อย 10 ล้านองค์หรือว่า 30 ล้านองค์ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่นะฮะ ครับ ผมก็เคยทำคลิปมา อยู่พักหนึ่งนะฮะ ตอนนั้นผมก็ได้ไปรู้จักกับ หลานท่านหนึ่งนะฮะที่ เป็น คนแกะบล็อกเลยนะครับ นะฮะเป็นคนแกะบล็อกให้กับสมเด็จเกียนโตนะครับ นั่นก็คือ หลวงกระไมนฤมิตนะผมเคยทำคลิปไปนะครับ ลองย้อนไปดู นะฮะ ท่านก็สร้างนะฮะผมก็ได้มาองค์หนึ่งนะครับ อาจารย์ ท่านให้มานะฮะ ครับ ก็ไป หาหลักฐานแล้วก็ไป ดูนะครับ ถ้าว่าท่านจะไปดูหลักฐานต่างๆนะครับ ก็ยังมีอยู่นะฮะให้ท่านได้ชม นะครับ อยู่ที่วัดสนำ นะฮะ สิงห์บุรีนะครับ ก็ลอง ไปดูกันนะครับ ก็จะมี บางอย่างนะครับของพระสมเด็จเนี่ยให้ชม นะอย่างเช่น เตา ขออภัยฮะ หม้อนะครับที่ใช้ในการผสมมวลสารนะครับ หรือว่าหมอนข้างนะฮะโต๊ะหมู่บูชานะครับ แล้วก็มีหลายอย่างนะฮะที่เป็นของสมเด็จพระเจนโตแม้กระทั่งหมอนข้างเนี่ยนะก็ยังมีอยู่นะครับ ถ้าอยากเห็นก็ลองไปชมดูนะครับ ที่วัดสนำนะฮะ ข้างๆวัดพระนอนจักรี ชัยนาทนะครับ ก็ลองไป ชมกันนะครับ ครับพระองค์นี้นะฮะ ผมเห็นว่า มีความแปลกแล้วก็มีความเหมือนนะครับ แล้วก็ดูดีนะฮะ แต่ในความรู้สึกแล้วผมคิดว่าเป็นพระล้อพิมพ์ หรือว่าพระเลียนแบบนะฮะ ถึงแม้จะมีการทำที่เหมือนมากๆก็จริงนะครับ นะ ดังนั้น ผมก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้ศึกษากันนะฮะท่านจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามใจนะครับ ก็ตามใจนะฮะ บางท่าน ก็ ไปบูชามานะครับ3 บาท4 บาท100นะฮะ แล้วก็หวังว่าจะได้เงินล้านหนึ่งนะครับ เหมือนกับข่าวที่ออกไปเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับบอกว่าไปเช่าพระมา300แล้วก็ขายไป1 ล้านนะครับ ตามหลักถ้าเป็นเซียนจริงๆนะฮะผมว่า ไม่สมควรให้คนที่เป็นเจ้าของพระรู้นะฮะ เขาจะเกิดความเสียใจนะครับ เพราะว่าเขาว่าตกควายนะเขาขายด้วยความไม่รู้เรื่องนะ ไม่รู้เรื่อง นะครับ ไม่รู้ว่าพระเป็นพระแท้นะฮะ ถ้าเราไปขายแล้วเรามาบอกเขาให้เขารู้อย่างเงี้ยนะครับ เหมือนเราเป็นการเยาะเย้ยเขาอะนะฮะ ครับ ถ้าผมเป็นเซียนพระเป็น นักเล่นพระนะครับ ผม ต้องนำเงินไปทอนเขาอย่างแน่นอน นะครับ หรือไม่ก็นำไปคืนเขานะสักหมื่น 30,000หรือว่าสักแสนหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะคืนให้เขาไปนะฮะ ครับ ส่วนตัวนะฮะ ท่านที่จะคิดยังไงนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ก็แล้วกันนะครับ ผมก็ออกความคิดเห็นนะฮะว่าถ้าเป็นผมนะฮะผมคืน นะครับ จะมากจะน้อยก็ต้องคืนเขาบ้างนะครับ เพื่อให้เขาดีใจบ้างนะฮะ ครับ ถ้าเขารู้ว่า พระนะเขาซื้อไปแค่300นะครับ แล้วก็ไป ขายได้เป็นล้านอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะ เหมือนกับเป็นการเยาะเย้ยเขานะครับ โอเคนะคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะฮะ แล้วก็ขอให้ได้พระแท้ๆนะครับ ถ้าคิดเสี่ยงดวงนะครับ ก็อย่าดีกว่านะฮะถ้าคิดว่าจะหาพระใช้ พระแท้นะครับก็ควรที่จะศึกษาให้มีความรู้ นะครับแล้วก็ดูตัวอย่างพระแท้นะฮะตามYouTube ทั่วๆไปนะฮะแล้วท่านจะได้พระแท้ อย่างแน่นอนนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะฮะย่อมอยู่กับคนดีนะคนที่มีศีลธรรมแล้วก็คนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะฮะ ขอให้ทุกท่านนะครับได้พบกับ หลวงปู่นะฮะพบกับสมเด็จวัดระฆังแท้ๆนะครับคลิปนี้ก็ต้องล่ำลาไปก่อนนะขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ